มีเหาใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีเหา
ต้องกำจัดเหาด้วยกัน ตัดผมสั้นเลย
ไม่เอา
ดีไหม อ้าวจริงๆ
จะต้องตัดต่อด้วย ไม่อยากตัดผมเลยว้าไม่อยากตัดผม
แล้วใครบอกให้มีเหาคะ
ก็เหามันนี่เองอ่ะ
นี่คือวิธีกำจัดเหาของหนูนะคะ
ไม่ใช่วิธีการ
ต้องตัดผมสั้นเลยดีไหม
ไม่ตัดเท่านี้
เฮ้ย จะเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้
ตัดเท่านี้
พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ ดูคนไม่อยากตัดผม <laughs> อะไร น้องกิ๊ฟเพิ่งตัดผมสั้น เพราะว่าตั้งแต่อนุบาลหนึ่งสองสามผมยาวมาตลอดใช่ไหม อืม ทีนี้พอผมสั้นแล้วเป็นไงคะ ไม่พอใจ ก็น่ารักดีแล้ว ไม่เหรอ เอ้าหนูจะรู้ได้ไง แม่แน่บอกอ่ะ
เอาก็แม่อาจจะคิดว่าน่ารักกว่าแต่หนูคิดว่าไม่น่ารักสองกระจก
<laughs>
มันไม่น่ารักผมไม่เท่ากัน
เท่ากัน
ไม่เท่า
<laughs>
แล้วตอนนั้นมันก็ยาวบัวมามัดเป็น แสนปากก็ได้อะ
แม่ตัดตั้งแต่ยังไม่มืดนะ จนมืดเลยนะ <laughs>